กดติดตามกันต่างๆนานานะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของการเมืองเนี่ยนะครับเมื่อวานได้อัปเดตกับท่านผู้ชมแบบนี้ว่ามันมีสัญญาณที่ทางพรรคร่วมเนี่ยเขาก็รู้ทันนะครับพรรคเพื่อไทยนะครับคุณภูมิธรรมก็บอกพรรคร่วมนะครับว่า เรื่องของเหตุการณ์นะครับ ที่จะมีการ โหวตนายกเนี่ย ขอให้แยกกันระหว่างโหวตนายกกับการรวมเสียงจัดตั้งรัฐบาลนะครับแต่ท่าทีของพรรคร่วมตอนนี้เนี่ย เขาก็ไม่โง่นะเขาก็รู้ว่าไอ้การที่คุณภูมิธรรมหรือพรรคเพื่อไทยไปบอกว่าขอให้มาโหวตนายกก่อนแต่อย่าคุยเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยมันเป็นเหมือนการขอเช็คเปล่า นะครับเหมือนการขอเช็คเปล่านะครับที่จะทำให้พรรคร่วมไม่ว่าจะเป็นภูมิใจไทยพลังประชารัฐ รวมไทยสร้างชาติหรือใครก็ตามถ้าเขามาเนี่ยไปโหวตให้เพื่อไทยเป็นนายกก่อนแล้วเมื่อเพื่อไทยได้เป็นนายกคุณเศรษฐาได้เป็นนายกก็จะมีอำนาจเต็มในการจะให้ใครเป็นรัฐบาลหรือไม่เป็นพรรคร่วมเขาก็ไม่ได้โง่นี่ครับคุณวราวุธเขาก็ไม่ได้โง่คุณวราวุธเขามีเสียงสส10 คนแต่ท่านผู้ชมเห็นไหมว่า acting เขาเนี่ยนะครับ โอ้โหดูโอ่อ่ากว้างขวาง นะครับคุณอนุทินภูมิใจไทยเนี่ยเขาสส70แต่ acting คุณอนุทินก็โอ่อ่ากว้างขวางเขาไม่โง่หรอกเพราะฉะนั้นเมื่อวานเนี่ยพรรคร่วมเขาก็เริ่มขยับคุณวราวุธวันก่อนก็บอกว่าเฮ้ยไม่ได้นะถ้าจะคุยให้โหวตนายกต้องคุยกันเรื่องตำแหน่งในรัฐบาลให้ชัดก่อนไม่ได้แอมเขาหรอกครับแล้ววันนี้มันก็เริ่มมีข่าวออกมาชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับว่าพรรคร่วมเนี่ยเขาเริ่มเสียงแข็งกับเพื่อไทยแล้วนะครับพรรคร่วมเนี่ยเขาบอกแล้วว่าเรื่องของการโหวตนายกเนี่ยนะครับจะต้องคุยกันให้รู้เรื่องก่อนว่าก่อนจะเอาเสียงโหวตไปโหวตคุณเศรษฐาเป็นนายกเนี่ยนะครับมันจะจัดสรรตำแหน่งต่างๆกันอย่างไรนะครับเนี่ยรายงานข่าวของมติชนออนไลน์เขาก็บอกไว้นะครับว่าตอนนี้เนี่ยนะครับเริ่มมีการเสนอแล้วท่านผู้ชมหากจำกันได้เนี่ยนะครับผมเคยบอกไว้แล้วว่าในรายการตาสว่างแบบเดิมหรือว่าในรายการโอวิวว่าสิ่งหนึ่งที่พรรคเพื่อไทยเขาเรียกร้องซึ่งวันที่ผมบอกเนี่ยยังไม่มีใครบอกท่านผู้ชมนะครับสื่อช่องอื่นหรือรายการอื่นไม่มีนะครับสิ่งหนึ่งที่พรรคเพื่อไทยเขาเรียกร้องหรือเขาร้องขอจากพรรคร่วมก็คือเขาขอให้พรรคร่วมเนี่ยนะครับอย่าอยู่กระทรวงเดิม นะครับไอ้ช่วงที่เขาบอกว่ายังไม่ได้มีการเจรจาต่อรองรัฐบาลตำแหน่งกันเนี่ยนะครับ จะพูดแบบไหนก็ว่าไปนะครับแต่ว่าในความเป็นจริงคือเขามีการสื่อสารไปยังพรรคร่วมรัฐบาลนะครับว่าขอให้พรรคร่วมซึ่งอาจจะเป็นภูมิใจไทยชาติไทยพัฒนาเนี่ยถ้ามาอยู่กับเพื่อไทยเนี่ยอย่าอยู่กระทรวงเดิมนะครับซึ่งก็ต้องบอกเพื่อไทยเขาก็ฟังเขาก็กังวลว่าประชาชนจะด่าเขาเขาก็กังวลว่าถ้าเกิดรัฐมนตรีทุกคนอยู่ในกระทรวงเดิม วันนี้ทำไมหน้ามันดำ ลืมเปิดไฟ จะให้ไปเปิดไฟหน่อยไหมครับเพิ่งเห็นว่าหน้าดำมากเลยไม่เป็นไรนะครับ ดำนิดหน่อยนะครับทำพื้นหลังให้แตกต่างแต่ละรายการหน่อยคุณอังคณิตครับมันยังยากอยู่เดี๋ยวใจเย็นๆก่อนเปลี่ยนพื้นหลังให้แตกต่างกันเนี่ยมันหมายถึงฉากมันยุ่งนะครับเอาอย่างนี้เดี๋ยวผมจะทำให้สีในรายการแตกต่างกันแล้วกันนะครับถ้าเป็นศิโรตม์ทอล์กจะเป็นสีฟ้าถ้าเป็นตาสว่างกว่ากับศิโรตม์เป็นสีแดงเอาไหมครับถ้าอย่างนั้นง่ายแต่ถ้าเปลี่ยนฉากเนี่ยมันยากไปมันเกินความสามารถผมนะครับเดี๋ยวจะหาทางปรับปรุงให้นะครับอาจจะขอเปลี่ยนสีจากสีฟ้าเป็นสีแดงนิดนึงแล้วกันนะครับ เข้าสู่เรื่องต่างๆคุณวอลกิริสบอกว่าคิดถึงอาจารย์มากครับขอบคุณมากเลยครับขอบคุณทุกคนนะครับที่ยังไงก็คิดถึงกันนะครับ วันนี้หน้าดำจริงๆนะฮะลืมเปิดไฟแล้วโอ้โหหน้ามันด้วย ครบเครื่องของความทุเรศจริงๆนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับก็ขอโทษทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับมันก็ทำเองคนเดียวมันก็จะมีผิดพลาดเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ขอบคุณทุกท่านนะครับ สนเนื้อหาไม่สนหน้าตาหน้าตาผมก็สนด้วยก็ได้ครับเข้าเรื่องของเราต่อเดี๋ยวนอกเรื่องนะครับ อาจารย์แต่งหน้าดีกว่าครับแบบรายการนี้แก้มชมพู เข้าสู่เรื่องของเรากันต่อนะครับเข้าสู่เรื่องของเรากันต่อนะครับนั่นก็คือ มันก็มีการเรียกร้องของพรรคเพื่อไทยไปยังพรรคร่วมท่านผู้ชมถ้าดูตาสว่างยุคเก่าจริงเนี่ยนะครับแล้วก็โอวิวจะเห็นว่าผมพูดไว้หลายครั้งแล้วว่าเพื่อไทยเขาก็ไม่อยากให้มองว่าไอ้รัฐบาลใหม่ที่เขาตั้งเนี่ยโอเคมันมีพรรครัฐบาลเดิมมาเยอะเนี่ยคนก็ด่าเขาเยอะอยู่แล้วนะครับผมไปต่างจังหวัดขนาดไปโคราชไปขอนแก่นคนกินข้าวเนี่ยคนยังมาด่ากลางตลาดให้ผมฟังเลยเนี่ย คือขอนแก่นกับโคราชเนี่ยเป็นจังหวัดที่เขารักเพื่อไทยกันมากอ่ะแล้วผมไป20ปีเนี่ยไปงานฝ่ายค้านเนี่ยโอ้โหเพื่อไทยทั้งจังหวัดเลยเนี่ยนะครับผมไม่เคยคิดว่าผมจะไปโคราชผมจะไปขอนแก่นแล้วผมจะเจอคนผมนั่งกินข้าวอยู่เนี่ยคนเห็นผมก็มาด่าพรรคเพื่อไทย แล้วเจ้าของร้านข้าวแกงเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเห็นผมเนี่ยก็คุยเสียงดังด่าพรรคเพื่อไทย ผมก็สงสัยว่าแกด่าโชว์ผมหรือเปล่าซึ่งปรากฏว่าเป็นอย่างนั้นเพราะด่าเสร็จผมไปจ่ายตังค่าข้าว อาจารย์ครับไม่ไหวแล้วนะครับตอนนี้คือคนด่าเยอะมากนะครับผมไม่เคยคิดว่าเพื่อไทยจะโดนคนด่าเยอะมากอย่างตอนนี้แล้วไปถึงโคราชกับขอนแก่นด้วยเนี่ยแต่กลับมาที่เรื่องของเราก่อนเพื่อไทยเนี่ยเขาก็ระมัดระวังนะครับเขาก็ไม่อยากจะให้คนโจมตีเขานะครับว่า อะไรอะนะครับเป็นเหมือนกับรัฐบาลประยุทธ์เพียงแต่มีเพื่อไทยเป็นแกนนำอย่างเงี้ยเขาก็กลัวนะครับเขาก็พยายามจะเรียกร้องไปยังพรรคร่วมรัฐบาลต่างๆว่าถ้าเป็นพรรคร่วมเดิมเนี่ยขออย่าอยู่กระทรวงเดิมเช่นอนุทินอย่าอยู่สาธารณสุขศักดิ์สยามอย่าอยู่คมนาคมวราวุธอย่าอยู่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ตอนนี้ผมพูดเนี่ยที่อื่นยังไม่พูดแต่ตอนนี้ทุกคนก็พูดเหมือนกันหมดแล้วนะครับตอนนี้สถานการณ์มันมาถึงจุดนี้ก็คือว่าพวกพรรคร่วมต่างๆเนี่ยที่คุณภูมิธรรมแกไปบอกว่าโอ้ยพรรคร่วมเนี่ยสปิริตดีนะครับไม่ได้สนใจเรื่องตำแหน่งต่างๆนานาเลยเนี่ยนะครับ ขอโหวตเศรษฐาก่อนแต่ไม่เคยต่อรองเนี่ยผมบอกท่านผู้ชมไปแล้วว่าเขาไม่โง่หรอกเขารู้ว่าไอ้วิธีแบบนี้เนี่ยมันคือการจะเอาเสียงเขาไปก่อนแล้วเมื่อโหวตเศรษฐาเป็นนายกเพื่อไทยมีอำนาจเป็นเพื่อไทยจะเป็นคนคุมเกมตั้งรัฐบาลนะครับเพราะฉะนั้น มันก็สวนทางกัน นะครับ พรรคร่วมเนี่ยเขาก็เริ่มขยับแล้วว่าถ้าจะให้โหวตเศรษฐาเป็นนายกเนี่ยหนึ่งนะครับ การแบ่งกระทรวงจะต้องชัดเจนก่อนโหวตนายก อันนั้นต่างกับสิ่งที่เพื่อไทยต้องการและ เพื่อไทยต้องการให้เขาโหวตก่อน แล้วก็เมื่อโหวตเสร็จแล้วเนี่ยค่อยไปคุยเรื่องตำแหน่งนายกกับเพื่อไทยที่หลังซึ่งพรรคร่วมเขาจะเสียเปรียบเพราะเพื่อไทยได้เป็นนายกไปแล้วไง ได้เช็คเปล่าไปแล้วได้นายกไปแล้วเมื่อได้นายกไปแล้วเนี่ยจะเอาใครเป็นตำแหน่งไหนมันมีเสียงดังและพรรคร่วมเขาก็รู้ทันเพื่อไทยเขาบอกไม่เอาสูตรนี้ไม่เอา ถ้าจะให้โหวตเศรษฐานายกต้องคุยเรื่องตำแหน่งให้ชัด2ไอ้ที่บอกว่า ถ้าพรรคร่วม เคยอยู่รัฐบาลประยุทธ์ซึ่งพรรคร่วมมันเคยอยู่กับประยุทธ์หมดนะครับพรรคเดียวที่ไม่เคยอยู่กับประยุทธ์เนี่ยที่เป็นพรรคใหญ่มีก้าวไกลครับซึ่งเพื่อไทยไม่เอาเขาที่เหลือที่ไม่เคยอยู่กับประยุทธ์ที่เคยอยู่เพื่อไทยเอามาหมดแล้ว เพราะฉะนั้นไอ้พรรคร่วมที่ไม่เคยอยู่กับประยุทธ์ใหญ่ที่สุดคือก้าวไกลเนี่ยเพื่อไทยดันไม่เอาเขาแต่ไอ้ที่เหลืออยู่เนี่ยมันเคยอยู่กับประยุทธ์มาหมดแน่ เพื่อไทยเอามาหมดเลยเนี่ยนะครับ ที่เพื่อไทยไปบอกเขาว่า พวกคุณเคยอยู่กับประยุทธ์ถ้าคุณมาอยู่กับผม คุณคุมกระทรวงเดิม มันดูไม่ดี ขอให้แต่ละคนอย่าคุมกระทรวงเดิมเนี่ยพวกนี้เขาก็ไม่ยอม เอาถ้าผมเป็นพรรคร่วมพวกนี้ผมก็ไม่ยอมนะครับเช่น สมมุติผมเคยดูคมนาคมหรือผมเคยดูกระทรวงทรัพย์ ผมมีคนที่ทำงานผมมาแล้ว4 ปีครับ แล้วในการทำงานมันอาจจะมีเรื่องผิดพลาดเรื่องบกพร่องเรื่องซึ่งมีรูรั่วต่างๆนานา แล้วสมมุติเพื่อไทยมาคุม นะครับ เขาจะโดนเช็คบินไหมล่ะ แล้วเพื่อไทยจะเอาเรื่องที่เขาทำในที่ต่างๆเนี่ย มาบีบพรรคร่วมหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เขามีปัญหาเรื่องอะไรที่ไม่ถูกต้องในแต่ละกระทรวงหรือเปล่านะครับแต่ว่าถ้าผมเป็นรัฐมนตรีที่อยู่พรรคร่วมผมก็ต้องคิดว่าเอ๊ะ สมมติเราเคยคุมกระทรวงนี้มา4 ปีแล้วเพื่อไทยมาคุมแทนเราแล้วมีคนวางยาเราบอกว่าเราไปโกงนู่นไปโกงนี่ แล้วเล่นเราขึ้นมา เราจะซวยหรือเปล่า เขาก็ไม่ยอมเพราะฉะนั้นมันก็กลายเป็นเงื่อนไขของพวกพรรคร่วม2ข้ออย่างเงี้ยนะครับที่มติชนออนไลน์เขาลงว่า1นะครับเขาจะไม่โหวตให้ก่อน ต้องคุยเรื่องตำแหน่งให้ชัดก่อนแล้ว2ก็คือไอ้เรื่องที่บอกว่า ห้ามคนเคยอยู่กระทรวงเดิมอยู่กระทรวงเดิมต่อเนี่ยไม่เอา ต้องอยู่ได้ด้วย ส่วนเขาจะอยู่หรือไม่เนี่ยตกลงกับเพื่อไทยอีกทีนึงแต่อย่า มาตั้งด่านห้ามเขาว่า ห้ามอยู่กระทรวงเดิมไม่เอาเงื่อนไขนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเริ่มเห็นการต่อรองของกลุ่มพรรคร่วมครับแล้วไงครับว่ามันเป็นสถานการณ์อีกแบบหนึ่งแล้วที่ ในแง่การเมืองเนี่ยนะครับผมคิดว่าก็เป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างอันตรายนะครับแล้วก็ล่อแหลมกับพรรคเพื่อไทยนะครับค่อนข้างมาก นะครับ นะครับ นี่แหละครับคือสถานการณ์ล่าสุดของเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลในภาวะปัจจุบันดังนั้นก็สำหรับแฟนๆเพื่อไทยนะครับก็เอาใจช่วยนะครับให้เพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาลประสบความสำเร็จส่วนแฟนๆก้าวไกลนะครับก็ รอดูการจัดตั้งรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยกันต่อไปนะครับมันก็สถานการณ์เป็นแบบนี้แหละนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนนะครับที่สนับสนุนเป็นสมาชิก ด้อมต่างๆร่วมกันนะครับ งั้นก็เมื่อกี้ก่อนจะเข้าสู่เรื่องเนื้อหาสาระต่างๆนะครับอยากจะย้ำให้ท่านผู้ชมฟังนิดนึงนะครับบางคนก็จะไปบอกว่าเนี่ยผมจัดรายการผมไปวิจารณ์พรรคเพื่อไทยเนี่ยทำให้ Voice ไม่พอใจผมก็ต้องบอกว่าไม่ใช่เรื่องพวกนี้นะครับมันมีเรื่องการเมืองหรือเปล่าอันนั้นผมตอบไม่ได้ แต่ผมที่ผมจะบอกคือหลายคนบอกว่าผมโดนเรื่องแบบนี้ผมไปวิจารณ์เพื่อไทยเนี่ยไม่ใช่นะครับถ้าท่านผู้ชมสังเกตให้ดีเนี่ยตาสว่างนะครับ และ Overview เนี่ยผมจัดในฐานะพิธีกร ผมเนี่ยเป็นคนมีหลายสถานะ ถ้าผมอยู่ที่ Voice ในรายการตาสว่างและ Overview เนี่ยนะครับผมเป็นพิธีกรการเป็นพิธีกรแบบผมเนี่ยผมมีจรรยาบรรณว่าผมจะไม่วิจารณ์ใคร นะครับผมมีจรรยาบรรณในฐานะพิธีกรว่าผมจะไม่วิจารณ์ใครอย่างท่านผู้ชมฟังผมพูดตาสว่างมาเนี่ยผมมีการวิจารณ์เพื่อไทยหรือเปล่าว่าเขาเป็นพรรคเลวพรรคชั่วผมไม่มีนะครับผมเล่าข่าวผมเล่าเหตุการณ์ นะครับใน Overview ผมก็ไม่เคยมีการวิจารณ์พรรคเพื่อไทยนะครับแต่ถ้าผมไปที่ช่องอื่นเช่นอาจจะเป็นช่อง PPTV ไทย PBS ช่อง 9 นะครับช่อง 8 นะครับช่องของคุณจอมขวัญอาจจะมีพิธีกรเขาถามผมในฐานะที่ผมถูกเชิญไปเป็น commentator ถ้าเขาถามผมเนี่ยผมก็ต้องตอบมุมมองผมเป็นอย่างไรแต่ ผมไม่เคยพูดวิจารณ์พรรคเพื่อไทยหรือโจมตีเพื่อไทยในช่อง Voice TV รวมทั้งในรายการตาสว่างและรายการ Overview นะครับเช่นเดียวกับในรายการนี้เพราะผมถือว่านี่คือการทำหน้าที่พิธีกรเราต้องเสนอเรื่องต่างๆอย่างตรงไปตรงมานะครับผมมีหลักการผมนี้คือถ้าท่านผู้ชมดูอาจจะเห็นผมไปหลายช่องแต่ถ้าท่านผู้ชมสังเกตให้ดีแต่ละช่องที่ผมไปเนี่ยบทบาทไม่เหมือนกันที่ Voice ผมทำหน้าที่พิธีกรเพราะฉะนั้นจะไม่มีการวิจารณ์ใคร นะครับถ้าเป็นในรายการ Wake Up ซึ่งผมโดนไล่ออกมานานแล้วเนี่ยนะครับก็อาจจะมีการวิจารณ์หากมีคนถามผม นะครับแต่ถ้าไปช่องอื่นไปในฐานะ commentator อันนั้นเป็นเรื่องของคนอื่นถามผมผมก็ต้องตอบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าดูเนี่ยนะครับใน Overview และตาสว่างไม่เคยวิจารณ์พรรคการเมืองไหนเลยอาจจะยกเว้นพรรครัฐบาล ปัจจุบันนะครับที่เขาบริหารประเทศซึ่งอันนั้นก็เป็นสิ่งที่ ประชาชนมีสิทธิ์จะต้องวิพากษ์วิจารณ์นะครับเพราะฉะนั้น อธิบายความแตกต่างของแต่ละรายการแล้วก็บทบาทของแต่ละรายการว่ามันแตกต่างกัน นะครับอย่างใน Wake Up เนี่ยบางทีผมจัดกับพิธีกรท่านอื่นนะครับบางทีพิธีกรบางท่านพูดเรื่องบางเรื่องซึ่งผมรู้ว่าข้อมูลเนี่ยไม่จริง นะครับผมก็ต้องเถียงพิธีกรบางท่านว่าเฮ้ยข้อมูลนี้ไม่ใช่ บางคนก็ไปเข้าใจว่าผมไปเถียงเนี่ยไปขัดคอพิธีกรคนอื่นแต่อย่าลืมว่าเมื่อผมนั่งอยู่ด้วยเนี่ยเวลาพิธีกรคนอื่นพูดเรื่องไม่จริงหรือเรื่องที่พาดพิงบุคคลที่3แล้วเสียหายเนี่ย เวลาคนด่าเขาด่าพิธีกรทั้ง3คนเขาไม่ได้ด่าแค่คนพูดดังนั้นหลายท่านเห็นผมไปจัด Wake Up ซึ่งตอนนี้ผมไม่ได้เกี่ยวข้องกับรายการนั้นแล้วเนี่ยนะครับแล้วผมเหมือนไปเถียงพิธีกรคนอื่นเนี่ยเหตุผลที่แท้จริงคือ1พิธีกรพูดผิด2พูดแล้วคนอื่นเขาเสียหายเกิดความไม่เป็นธรรมผมตั้งให้ข้อมูลอีกด้านเพื่อสื่อสารไปยังคนที่เกี่ยวข้องว่าไอ้เรื่องที่พูดผิดกันตรงนั้นผมไม่ได้เห็นด้วยนะ มันมีอยู่แค่นั้นเองเพราะฉะนั้นผมมีหลายสถานะแต่ละสถานะการพูดไม่เหมือนกันแต่ช่องทาง Voice TV เป็นช่องทางที่ผมทำหน้าที่พิธีกรผมไม่เคยวิจารณ์พรรคเพื่อไทย นะครับไม่มีนะครับเพราะว่าตรงนี้พิธีกรต้องนำเสนอมุมมองของคนอื่นไม่ใช่ใช้ความเป็นพิธีกรโจมตีคนดังนั้นถ้าใครเข้าใจว่าผมวิจารณ์เพื่อไทยผมด่าเพื่อไทยไปหาเทปดูผมไม่เคยด่าว่าเพื่อไทยเป็นพรรคเฮงซวยพรรคชั่วพรรคเลวไม่มีคำพูดนี้ออกมาจากผมไม่เคยมีนะครับ เพราะฉะนั้นก็ เนี่ยแหละครับเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนะครับว่ามันมี ความแตกต่างกันนะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมที่ดูอยู่วันนี้ก็ขอบคุณนะครับทาง YouTube นะครับ หลายหมื่นคนนะครับย้ำนะครับว่า YouTube SiroteTalk เนี่ยนะครับมีคนตามประมาณ 160,000 นะครับทำมาแล้ว 18 episode นะครับมีคนทำติดตามมาแล้ว 160,000 ถือว่าเป็นการเติบโตที่สูงแล้วก็ค่อนข้างเร็วโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคำนึงว่าผมไม่ได้มี นายทุนหนุนหลังทั้งหมดเนี่ยทำเองหมด นะครับชั้นหนังสือเนี่ยเล่าความเป็นมา เป็นชั้นที่ผมเอามาจากบ้านผมอีกหลังหนึ่งนะครับชั้นนี้เนี่ยเป็นชั้นที่พ่อผมทำให้ผมก่อนพ่อตายนะครับชั้นนี้เนี่ยนะครับถ้าท่านผู้ชมดูเนี่ยมันไม่เป็นชั้นแบบไม้แบบอีกงอีเกียมันเป็นไม้แบบไม้ตามโรงเลื่อยนะครับผมไม่น่าจะเป็นไม้แบบไม้หน้าสามนะครับตอนพ่อผมแกยังไม่ตายนะครับ ผมก็ช่วยพ่อผมทำชั้นนี้นะครับแล้วก็ขัดไม้เองสีนี่ผมทาเองด้วยนะครับสีนี่ทาเองด้วยมันไม่ใช่ชั้นแบบที่เป็นชั้นแบบตามโรงงานทำมันเป็นชั้นที่ทำมือนะครับเป็นชั้นที่ ซื้อไม้มาแล้วก็มาต่อแล้วก็มาประกอบเองนะครับแล้วก็ทาสีเองทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยมันเป็นของเก่าหมดเลย นะครับหนังสือเนี่ยครับก็เป็นหนังสือที่ผมซื้อมาตั้งแต่สมัยเรียนเมืองนอกต่างๆนานานะครับเป็ดเนี่ยนะครับอยากจะให้ท่านผู้ชมดูนะครับ เงินหล่น เป็ดเนี่ยใครที่ร่วมชุมนุมนะครับในช่วงม็อบราษฎรคงจำได้ว่าเป็ดเนี่ยก็เป็นสัญลักษณ์ของการชุมนุมนะครับแล้วก็ผมจำได้ว่าเป็ดเนี่ยผมได้จากช่วงชุมนุมช่วงปีหน้ารัฐสภานะครับมีน้องคนหนึ่งให้มาผมก็เก็บไว้เป็นสัญลักษณ์นะครับก็ กลับมาสู่เรื่องของเรากันต่อนะครับว่า กลับมาสู่เรื่องของกกต.นะครับว่า วันนี้สถานการณ์ล่าสุดคืออะไรนะครับสถานการณ์ล่าสุดก็คือ เรื่องของเบี้ยผู้สูงอายุเรื่องนี้ต้องวิจารณ์เยอะหน่อยแล้วผมไม่เข้าใจว่าทำไมพรรคการเมืองอื่นไม่พูดให้เร็วนะครับ เรื่องของการตัดเบี้ยผู้สูงอายุทั่วหน้าเนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ต้องใช้คำว่าทุเรศ คือบ้านเราเนี่ยมันเป็นสังคมเหลื่อมล้ำ